สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันศุกร์ที่ 14 มีนาคม พ.ศ. 2568 พี่น้องนะครับ คลิปนี้ดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานะครับ มานำเสนอให้พี่ให้น้องครับท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ งวดวันศุกร์ที่ 14 นะพี่น้องเนาะ นะครับผม เป็นตัวเลขแนวทางของเซียนในตำนานนะครับ วันพุธที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขแนวทางของเซียนในตำนาน นี่ครับพี่น้อง ให้มาวิ่งรูด 8 นะครับผม แต่จับคู่หลุดไปนะพี่น้องเนาะ นะครับ เลขที่ออก 9842 นะครับ ล่าง 98 บน 842 นะครับผม เลขที่ออกนะครับ ล่าง 98 นะครับ บน 842 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ พี่น้องนี่ครับ งวดวันที่ 12 เข้ารูดนะครับผม แต่ตัวจับคู่หลุดไป งวดนี้มาตามกันต่อเลยพี่น้องนะครับผม FC ท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มนะครับ สแกนคิวอาร์โค้ดเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เข้ากลุ่มฟรีเด้อพี่น้อง สิมีแนวทางลาวกับฮานอยแชร์ลงในกลุ่ม ให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอที่ดอลลาร์เอามานำเสนออาจจะมีบ่หลายสำนักนะครับ แต่เข้าไปในกลุ่มจะมีหลายสำนักพี่น้องนะครับ มักชอบสำนักใดก็เลือกสำนักนั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนในตำนานเลยก็แล้วกัน เพิ่นให้มาแล้วพี่น้อง ดอลลาร์สิลอกให้เบิ่งเลยนะครับ เพิ่นให้มาวิ่งรูดคือเก่านะครับ ลาวพัฒนา งวดวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 14 เดือน 3 68 นะครับ ของเซียนในตำนานพี่น้องนะครับ มักชอบจั่งเอาไปพิจารณาเด้อพี่น้องนะครับ งวดนี้เพิ่นให้มานะครับ งวดวันศุกร์ วิ่งรูด วิ่งรูด 2 นะครับผม 8 เป็นงวดเก่า วิ่งรูด 2 นะครับ เพิ่นให้มาแค่ตัวหนึ่งตัวเดียวเท่านั้นนะครับ บ่ให้หลายตัวพี่น้องนะครับ รูดได้เลย คันผู้ใดมักรูดนะครับ จับคู่ให้นะครับ 2 1 2 3 นะครับ แล้วก็ 2 6 2 8 นะครับ สี่คู่สี่ชุดพี่น้องนะครับ จริงๆ เพิ่นว่าเพิ่นจะให้เป็น 24 นำพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นตัวเก่า เขียนลงไปเพิ่นโลดพี่น้องนะครับ นะ ตกกัน 24 นะครับ เขียนตกกันลงให้พร้อม มักชอบจังใดพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เพิ่นให้มาตามสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับผม แคปหน้าจอเลย นี่ครับ ต้องขอบพระคุณนะครับ ทางเซียนในตำนานที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ เนาะพี่น้องเนาะนะครับ คันมักคันชอบ ตรงใจโดนใจ ก็จั่งเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ คันบ่มักบ่ชอบนะครับ เฮาก็เบิ่งไว้บ่เสียหาย แต่คันมักตัววิ่งตัวรูดนะครับ แต่บ่มักตัวที่เพิ่นจับคู่ให้ เฮาก็หาตัวจับคู่ใส่พี่น้องนะครับผม ขอให้ FC ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันคู่ผู้ทุกคน แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ